รัฐบาลเตรียมพร้อมแนวทางดูแลผู้ป่วยงูพิษกัดไข้เลือดออก เหตุพบอุบัติการณ์สูงขึ้นช่วงหน้าฝน แนะประชาชนหากถูกงูกัดให้รีบไปพอ ทันที เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน นางสาวเกณิกาอุ่นจิต รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี กล่าวว่านายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและนายสันติพร้อมพัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขมีความเป็นห่วงพี่น้องประชาชนในช่วงฤดูฝนที่จะมีงูพิษหนีน้ำและโรคไข้เลือดออกจากยุงลายเนื่องจากพบข้อมูลในช่วงหน้าฝนจะพบประชาชนถูกงูพิษกัดจำนวนมาก จากข้อมูลของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติพบว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้ป่วยเข้ารับการรักษาพยาบาลจากการถูกงูพิษและสัตว์มีพิษกัดประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน คน ส่วนการป่วยด้วยโรคไข้เลือดออกพบว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นกว่าช่วงเวลาเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง หนึ่งจุดสาม เท่า นางสาวเกณิกากล่าวต่อว่าอันตรายจากการถูกงูพิษกัดและโรคไข้เลือดออกถือเป็นภัยสุขภาพที่สำคัญเนื่องจากปัจจุบันอยู่ในช่วงฤดูฝน มักจะมีโอกาสถูกสัตว์มีพิษกัดสูง ในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขได้มีการทบทวนเตรียมความพร้อมกระบวนการดูแลรักษาผู้ป่วยให้มีความชัดเจนและเป็นไปตามมาตรฐาน ตั้งแต่รับผู้ป่วยเข้ามาในโรงพยาบาลจนถึงส่งกลับไปดูแลพักฟื้นต่อที่บ้าน รวมถึงการให้องค์ความรู้ที่ถูกต้องแก่ประชาชนเกี่ยวกับแนวทางการป้องกัน การปฐมพยาบาลเบื้องต้นที่ถูกต้องและมีประสิทธิภาพ การถูกงูกัดเป็นภาวะฉุกเฉินหนึ่งทางการแพทย์ โดยปกติงูจะมีสองชนิด คืองูมีพิษและไม่มีพิษสำหรับพิษของงูเมื่อเข้าสู่ร่างกายมนุษย์แล้วจะทำลายสองระบบคือ หนึ่ง ระบบประสาท เช่น งูเห่างูจงอางงูสามเหลี่ยมงูทับสมิงคลา และ สอง ระบบการไหลเวียนโลหิตที่ทำให้เลือดแข็งตัว เช่น งูเขียวหางไหม้งูแมวเซางูกระปะ ดังนั้นคำแนะนำประชาชนเมื่อถูกงูกัดอันดับแรกคือ ให้ล้างแผลด้วยน้ำสะอาด พยายามขยับบริเวณที่ถูกกัดให้น้อยที่สุดด้วยการหาไม้มาดามบริเวณแผลป้องกันพิษไหลเวียนในกระแสเลือด จากนั้นให้รีบนำผู้ป่วยมาโรงพยาบาลเพื่อรับการรักษาทันที รองโฆษกรัฐบาลกล่าว